เอาละฮะได้เวลามาสรุป X-map ของบทคลื่นนะ จบแล้วบทคลื่น ซึ่งก็คือจะอยู่ที่หน้าว่างให้น้องจดนะครับจะเป็นหน้าที่เก้านะ โอเคสำหรับเรื่องคลื่นนะครับอย่างที่น้องทราบกันดีว่าก็จะมีสาม part นะครับจะมี part basic part สมบัติทั้งสี่แล้วก็ part บทประยุกต์นะครับก็ไล่ทีละ part เลยนะ โอเคมา part ที่หนึ่งนะครับคือ basic นะฮะซึ่ง basic คืออะไรน้องก็คือน้องมีคลื่น โอเคป่ะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือคลื่นในเส้นเชือก นะครับที่กำลังเคลื่อนที่แบบนี้ อ่าซึ่งสูตรแรกที่เราต้องรู้นะครับก็คือว่าถ้ามันเป็นเชือกเดิมหรือว่าตัวกลางเดิมนะครับ v ตรงนี้ต้องคงที่คือใช้ s ส่วน t ได้เลยนะฮะแต่คลื่นของเราจะเคลื่อนที่ได้ระยะอะไรครับหนึ่งความยาวคลื่นแลมดาในเวลาหนึ่งคาบการสั่นนะครับและคาบเป็นส่วนกลับความถี่ก็คือเท่ากับ f แลมดา ทันพี่นะแต่คราวนี้ครับสิ่งที่น้องต้องรู้ต่อมาสำหรับข้อสอบโดยเฉพาะวิชาสามัญก็คือฟังก์ชันบรรยายคลื่นอย่างที่น้องทราบครับว่าอนุภาคพวกนี้เวลาสั่นมันจะสั่นขึ้นลงแบบ simple harmonic นะครับและการกระจัดของมันนะครับที่ตำแหน่ง y นะฮะของอนุภาคที่อยู่ที่ x นะครับมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ a sin มีก้อน x มีก้อน t บวกค่าคงที่ โอเคป่ะซึ่งก้อนหน้า x จำได้เนาะต้องเป็นสองพายส่วนแลมดาเมตรตัดเมตรเหลือเรเดียนโอเคนะครับก้อนหน้า t ต้องเป็นสองพายส่วนคาบนะครับวินาทีตัดวินาทีโอเค แล้วก็ข้างหน้าก้อน t อาจจะเป็นเครื่องหมายลบหรือบวกนะครับซึ่งจะบ่งบอกนะครับน้องว่าคลื่นของเรากำลังเคลื่อนที่ไปทางไหน ระวังให้ดีนะเครื่องหมายลบแปลว่าคลื่นของเรา กำลังส่งสัญญาณหรือ move เคลื่อนที่ไปทางไหน ทางขวานะครับระวังด้วยเครื่องหมายลบคือไปทางขวาก็คือทิศบวก x โอเคป่ะขณะที่ตรงนี้ถ้าเป็นเครื่องหมายบวก เราจะได้ว่าคลื่นของเรานะครับ กำลัง move ไปทางซ้าย หรือทิศลบ x นะระวังเครื่องหมายด้วย part basic ประมาณนี้นะฮะ part basic ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดน้องคุ้นๆนะครับเราจะเรียกอีก้อนข้างในทั้งหมดตรงนี้ว่าสิ่งที่เรียกว่ามุมอะไร มุมเฟสซึ่งมุมเฟสแค่เอาไว้ใช้เปรียบเทียบสภาพการเคลื่อนที่ของสองจุดบนคลื่นนะครับถ้ามุมเฟสของเรามันแตกต่างกันเป็นจำนวนคี่เท่าของพาย มันคือแทรกสอดแบบหักล้างนะครับหรือเฟสตรงกันข้ามใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นอะไรคะผลแตกต่างของเฟสเป็นจำนวนคู่เท่าของพายนะครับเราจะได้ว่ามันคือเฟสตรงกันหรือสภาพการเคลื่อนที่เดียวกันนะอันนี้คือ basic ครับแต่หลักๆเอาเท่านี้ก่อน ต่อมา part ที่สองก็คือจะเป็นสี่คุณสมบัติ ของคลื่น นะก็ไล่ไปเลยครับมีอะไรบ้างสะท้อนหักเหแทรกสอดแล้วก็เลี้ยวเบนนะครับการสะท้อน แน่นอนครับ basic คือมุมตกกระทบ เท่ากับมุมสะท้อนแต่อย่าเอาแค่นี้ครับเพราะเรามีคลื่นในเส้นเชือกด้วย นะฮะเราก็จะได้ว่าถ้าคลื่นในเส้นเชือกครับเคลื่อนที่เข้ามา เจอกับปลายตรึง นะคะเราจะได้ว่าคลื่นที่ออกไปมันจะมีการกลับ เฟสตรงข้ามใช่ป่ะเป็นหัวทิ่มออกไปนะครับขณะที่อะไรถ้าปลายของเราเป็นปลายอิสระ คลื่นที่กลับออกไปจะมีลักษณะเป็นไงด้วย โดเหมือนเดิมแล้วกลับออกไป ทันพี่นะอันนี้คือกฎการสะท้อนที่น้องต้องรู้ของคลื่นในเส้นเชือกนะครับต่อมาไอ้ที่สำคัญกว่าคือเรื่องการหักเห การหักเห มันคือกรณีที่คลื่นเคลื่อนที่เปลี่ยนตัวกลางนะครับอันนี้ต้องใช้กฎของคุณอะไรนะ คุณสเนลใช่ไหมซึ่งคุณสเนลนะครับน้องทุกอย่างแปลตามกันหมดเลยยกเว้น n นะครับก็คือ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ผกผันกับชาวบ้านตัวอื่นก็เลยกลายเป็น sin เซตาหนึ่งส่วน sin เซตาสองนะครับเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน วี สอง เท่ากับ แลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสองนะครับและระวังว่าหากเหเคลื่อนที่เปลี่ยนตัวกลางจากตัวกลางที่หนึ่งไปตัวกลางที่สองจะมีตัวหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความถี่นะครับความถี่จะคงที่ อ่าแล้วก็ย้ำนิดนึงนะครับน้องว่าถ้าเป็นคลื่นน้ำ special นิดหน่อยถ้าเป็นคลื่นน้ำนะครับ V ของคลื่นน้ำจะประมาณไปเลยได้ root จี เอช นะครับแสดงว่าถ้าน้ำของเรายิ่งลึก ความเร็วก็จะยิ่งมากนั่นเอง นะและพอความเร็วเปลี่ยนก็ถือได้ว่าเลยครับตัวแปรอื่นพวกนี้ก็เปลี่ยนหมด ทันเนาะ อ่ะผ่านไปนะครับสำหรับเรื่องของการหักเหต่อมาก็คือเรื่องของการแทรกสอดนะครับการแทรกสอดแน่นอนมีกี่แบบ สองแบบก็คือเสริมกับหักล้าง นะครับซึ่งเสริมก็คืออะไร สันมาเจอกับสันใช่ป่ะหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ ท้องมาเจอกับท้องก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหักล้างก็คืออะไร ต้องเป็นสันเจอกับท้อง นึกออกนะครับนะแล้วไปทวนเรื่องของการรวมคลื่นด้วยที่พี่เคยสอนไปเนาะอันนี้เป็น X-map เราเอาแค่หัวข้อหลักๆก็พอ อ่ะและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการเลี้ยวเบน จำหลักของคุณฮอยเกนได้ปะ อ่าคุณฮอยเกนคืออะไรคะคลื่นเคลื่อนที่มาเจอสิ่งกีดขวางใช่ไหมคลื่นเคลื่อนที่เจอสิ่งกีดขวางมันจะสามารถเลี้ยวเบนผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับหลักการก็คือแต่ละจุดบนหน้าคลื่น จำได้เนาะแต่ละจุดบนหน้าคลื่นจะทำตัวเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมนะครับและถ้าเกิดคลื่นอันเนี้ยมันเคลื่อนที่มาเจอกับสิ่งกีดขวางแบบเนี้ย นะคะ มันเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็สามารถออกไปเป็นอะไรได้ เป็นหน้าคลื่นวงกลมได้อันนี้เราเรียกว่าหลักการของคุณฮอยเกน นะสี่ สมบัติจบแล้ว อ่ะฉะนั้นสุดท้ายครับก่อนที่จะปิดบทนี้ไปก็คือจะเป็นในเรื่องของอะไรคะเรื่องของบทประยุกต์ สะกดให้ถูกนะ ประยุกต์นะฮะ โอเค ซึ่งบทประยุกต์มีอยู่สองหัวข้อ ก็คือจะมีในเรื่องของคลื่นนิ่งนะครับ กับการแทรกสอดของแหล่งคู่นะ คลื่นนิ่ง คลื่นนิ่งในทางทฤษฎีคืออะไรครับ ก็คือมีคลื่นสองขบวนใช่ปะ ที่อะไรครับ ที่ v เท่ากัน lambda แล้วก็ f เท่ากัน และถ้าเกิดเป็นม.ปลายก็คือ amplitude เท่ากันด้วย ความจริงไม่จำเป็น แต่ว่าเอาง่ายๆก่อนเป็นม.ปลายนะครับ amplitude เท่ากันด้วย มาแทรกสอดกัน แล้วมันก็จะเกิดเป็นอะไรครับ เกิดเป็นคลื่นที่มีโครงร่างเหมือนอยู่นิ่งนะฮะ ซึ่งคลื่นนิ่งนะครับน้องนะก็มีอยู่สองอย่างที่น้องต้องรู้นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นคลื่นนิ่งแบบในเส้นเชือกที่อยู่ระหว่างปลายตรึงทั้งสองแบบนี้นะครับ กรณีเรียบง่ายที่เกิดขึ้นที่สุดก็คือจะเป็นกรณีมูลฐานใช่ป่ะหนึ่งปอง โอเคนะจำได้นะครับว่าตรงที่อะไรมันไม่ขยับจะเรียกว่า node หรือ bulb นะฮะ และตรงที่สั่นขึ้นลงแบบสุดโต่งตรงนี้จะเรียกว่า antinode ทันพี่นะครับ ซึ่ง step ในการที่จะหาว่าความถี่ที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นเท่าไหร่สอง step ทำยังไง step ที่หนึ่งคือหาเลยครับ หาความยาวคลื่นจากใคร จากความยาว L ตรงนี้นะคะ และ step ที่สองค่อยใช้อะไร F เท่ากับ V ส่วน lambda นะ และอย่าลืมว่าอันนี้เป็นมูลฐานที่เกิดใช่ป่ะ อันที่สองที่เป็น harmonic ที่สองหน้าตาเป็นไง จากเดิมมีหนึ่งปล่องก็เปลี่ยนเป็นกี่ปล่อง ก็เปลี่ยนเป็นสองปล่อง นึกออกใช่ป่ะ ก็คือจะมี node เพิ่มมาอันหนึ่งตรงนี้นะ มีเพิ่มมาตรงกลางอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ antinode ก็จะมีอยู่สองปล่องนะ ซึ่งอันนี้สองอันก็ชัดเจน lambda ไม่เท่า lambda ไม่เท่าความถี่ก็ไม่เท่า แต่สิ่งที่น้องจำได้ก็คืออะไร ถ้าอันนี้ความถี่ เอฟ หนึ่ง อันนี้ความถี่ เอฟ สอง เอฟ สอง จะเป็นสองเท่าของ เอฟ หนึ่ง โอเคนะครับ แล้วก็ถัดมาของคลื่นนิ่งสุดท้ายแล้วนะ ก็คือว่าถ้าน้องเอาสองอันนี้มารวมกันแบบคณิตศาสตร์นะครับ ฟังก์ชันบรรยายคลื่นรวมออกมา มันจะมี amplitude เป็นกี่เท่า สองเท่าเนาะ แล้วมันก็จะมีก้อนที่เป็น x ถูกต้องไหม กับก้อนที่เป็น t ที่คราวนี้แยกจากกันเลยนะครับ ก้อนหน้า x จะเป็นสองพายส่วน lambda ก้อนหน้า t จะเป็นสองพายส่วนคาบนะครับ ตอนนั้นน้องเทียบสัมประสิทธิ์เพื่อหา lambda กับคาบได้เหมือนเดิม โอเค คลื่นนิ่งประมาณนี้ครับ finally แล้วสุดท้ายแล้ว ก็คือจะเป็นกรณีแหล่งกำเนิดคู่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดแหล่งกำเนิดคู่ของเรานั้น R พันกัน จำคำว่า R พันได้ป่ะ R พันแปลว่าความถี่เท่าและความต่างเฟสคงที่นะครับ แปลว่าถ้าเฟสตรงกันก็ต้องตรงกันต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเดิมทีตรงข้ามก็ต้องตรงข้ามต่อไปเรื่อยๆ แต่เอากรณีง่ายครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เฟสตรง เราก็จะได้เลยนะครับน้องว่า พิจารณาปริมาณที่เรียกว่า path difference นะครับ จากแหล่ง เอส หนึ่ง ไปจุดที่สนใจ ลบแหล่ง เอส สอง ไปถึงจุดที่สนใจนะครับ ถ้าหากว่าเป็นจำนวนเต็มเท่าของแลมดา เราจะได้ว่าต้องเป็นแทรกสอดแบบเสริม แต่ถ้าเกิดเป็นอะไรคะ จำนวนครึ่งเท่าของแลมดา มันจะต้องเป็นการแทรกสอดแบบหักล้าง โอเคป่ะนะ และ finally จริงๆแล้วก็คือ path difference นะครับ ถ้าแหล่งกำเนิดของเรากับจุดที่สนใจอยู่ห่างกันมากๆ มันจะประมาณไปเลยได้ d sin theta ได้ และถ้าเป็น antinode หรือโหนดที่ใกล้ๆ ก็คือมุมไม่ได้ใหญ่ มันจะประมาณเป็น d tan theta ได้นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับบทนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวบทหน้าเป็นบทเรื่องเสียงนะครับ ก็จะได้เจอกับโอปป้าฟิสิกส์ของเรานะครับ เออ ก็คือพี่เฟรนนั่นเองนะครับ ส่วนพี่เกตอัปป้าฟิสิกส์นะ <laughs> กูเป็นอัปป้าแล้วตอนนี้ <laughs> เออนะ ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมว่าฝึกทำโจทย์เยอะๆนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนมากๆนะครับ และคืนนี้แน่นอนที่สุดน้องก็ต้องไม่ลืมที่จะอะไรครับ แปรงฟันกันนอนนะฮะ เจอกันครั้งหน้าที่เป็นบทเรื่องแสงนะฮะ แต่เรื่องเสียงเจอพี่เฟรนกันก่อน ลาไปก่อนครับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ